นะคะ
อืม
ก็มีลูกค้าเคสหัวใจเต้นผิดจังหวะอะค่ะ
อืม
คือเขาบอกว่าหัวใจเขาจะเต้นแบบ
ปกติเต้นแจ๊สแต่เป็นเต้นฮิปฮอปหรือเปล่า
ก็คือแบบมันจะเต้นแบบเร็วแล้วก็แบบ คือแบบมันผิดจังหวะจากปกติใช่ค่ะเขามีการเหนื่อยด้วยเขาก็ทานตัวอื่นอยู่อะค่ะ
เขามีอาการไงเหนื่อย อืมอืม
แต่เขาก็บอกว่าคืออะไรนะคือมันตอบโจทย์ตัวอื่น แต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ที่ว่าทำให้หัวใจเขาเต้นเป็นปกติขึ้นนะคะเขาก็เลยสั่งฮาร์ทไปทานหนึ่งกล่อง
อืม อืม
เขาทานวันละสองซองนะคะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเพราะว่าเขาอยากแบบอยากให้เห็นผลเร็วขึ้นนะคะ
โอ้ อืม เขาเขาขอทานเองหรือว่าเราแนะนำ
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วทาแนะนำให้เขาทานวันละหนึ่งซอง
อืมแต่ลูกค้าอยากทานสองโอเค
ใช่ค่ะใช่เขาก็เลยอยากทานวันละสองซองเขาก็ทานไปสองซอง
อือฮึ อืม
เช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองอะค่ะ
อืม
ก็ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์ เมื่อเช้านี้โทรมาสั่งเพิ่มสามกล่อง
โอ้
ค่ะ ก็เขาบอกว่าตอนนี้เขาตื่นเต้นมากเลยคือหัวใจอ่ะหัวใจของเขาเนี่ยเต้นเป็นปกติมากขึ้น
อืม
แล้วตอนคืนเขาก็นอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ
อ๋อเพราะคนหัวใจเต้นผิดจังหวะส่วนมากจะนอนแบบผวาผวาเนาะที่เขาบอกนอนไม่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาบอกอาการเหนื่อยของเขาก็ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเมื่อเช้านี้สั่งเพิ่มอีกสามกล่องบอกว่าให้รีบส่งนะคะ ของพี่จะหมดแล้ว
อืมนี่เสพติดเป็นยาสามัญประจำบ้านไปแล้ว
ค่ะ ก็ตอนนี้คือเขาทานดีแล้ว ตอนนี้เขากำลังไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังอยู่
อ๋อที่เป็นเหมือนกันอย่างนี้เหรอหรือว่าอืม
ใช่ ใช่ค่ะ เพื่อนเพื่อนของเขาด้วย เขาจะแนะนำให้เพื่อนเขาทานต่อค่ะ
อืม อืม
ก็ขอบคุณฮาร์ทอะค่ะที่ทำให้พี่เขาสุขภาพดีขึ้น
อ่า อืม
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.